สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากรีวิวฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Cross นะคะ Cross รุ่นนี้นะคะ ทรงตัวด้ามจะเป็นตัวทรงอ้วนนิดนึงนะคะแล้วก็ราคาเริ่มต้นตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวราคาเริ่มต้นของ Cross เลยนะคะ ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็มีอยู่ด้วยกันหลายสีสำหรับในคลิปสีรวมนะคะ เราก็มีลงไว้แล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดเฉพาะในส่วนของที่เป็นสีโครมเงินนะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามเงินทั้งด้ามนะคะ ลักษณะของตัวด้ามจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสีเงินออกเงาเงา ตัวนี้เป็นตัวปากกาลูกลื่นนะคะ ลักษณะของตัวด้ามอ่ะตรงนี้นะคะจะมีเขียนชื่อแบรนด์ Cross นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวในส่วนของตรงกลางด้ามตรงนี้นะคะ เป็นวงแหวน อ่าเป็นตัวโคมสีเงินเงา เวลาเราใช้งานเราก็หมุนบึกออกมาแบบนี้เลย เวลาจับนะคะเป็นประมาณนี้ นี้ บางท่านสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ สอบถามว่า เอ๊ะ แล้วเวลาที่เราทำชื่อนะคะ ลงบนสีเงินจะมองเห็นไหมนะคะ ลักษณะของชื่อนะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะตัวอักษรประมาณสีนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะ เลือกข้อความเองได้ เลือกฟอนต์เองได้นะ ว่าจะทำเป็นแบบข้อความอะไร แล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสืออะไร สามารถที่จะลองให้ดูทำ artwork ดูก่อนได้นะคะ ก็เวลาทำมาจะได้สีลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่า เรียบๆนะคะ เราก็มองเห็นได้ชัดเจน เพราะเราใช้การระบบการเลเซอร์ แพ็กเกจกล่องของตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาเป็นตัวกล่องขนาดเล็กของ Cross เป็นตัวนี้อ่า ก็ถือว่าราคาคุ้มค่านะคะสำหรับตัว Cross ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็รุ่นนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนนิยมนำไปเป็นของขวัญกันนะคะ ก็คืออสั่งเป็นชื่อให้กับคนพิเศษได้ ตัวนี้น้ำหนักของตัวด้ามจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ นะคะ ก็คือไม่ถึง สามสิบ กรัมนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของตัวน้ำหมึกกันบ้างนะคะว่า เวลาเขียนเดี๋ยวลองดูนะคะ แถมมาในด้ามจะเป็นตัวหมึกสีดำ นะก็เขียนลื่นตามแบบฉบับของ Cross เลยนะคะ ก็คือเส้นไม่มีขาดนะคะ ตัวนี้มาเป็นตัวหมึกดำ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่าเวลาเปลี่ยนหมึกนะคะ เราก็สังเกตดูตรงที่กลางด้ามแบบนี้นะคะ หมุนออกมา ก็จะใช้น้ำหมึกเป็นขนาดตัวนี้นะคะ คราวนี้เวลาที่เราจะซื้อหมึกเปลี่ยน เราก็ซื้อเป็นตัวรุ่น body เดิมนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวสีน้ำเงินก็ได้ หรือว่าเป็นตัวสีดำแบบเดิมก็ได้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Cross Medium ก็คือตัวนี้เป็นตัว แปดห้าหนึ่งสาม ไซส์ Medium ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เราสามารถที่จะซื้อเป็นตัวไซส์ อ่า Fly ศูนย์จุดห้า ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ สำหรับสีอื่นๆนะคะ ก็มีสีดำสีบลูนะคะ ก็ลองดูได้ในคลิปรวมนะคะว่าชอบสีอะไรสำหรับใครที่ชอบเรียบๆนะคะ โทนสีเงินนะคะ ก็สีนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ Cross Coventry สีโครมนะคะ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะคะ ก็ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ